ากชม
อ่าอ่านั่นแหละปากชมอยู่แถวไหนนะ
โอเคครับ ครับ อันนี้
จังหวัดอย่างนั้นเลย
อันนี้พี่จ่าหลอยเฮนรี่นะครับ
อ๋อเลยเหรอ
อันนี้ จ่าหลอยตชดนี่นปภ
อ่า
อันนี้นักรบชายแดนอันนี้นักรบภูธรครับนักรบด้วยกัน
อ่า ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี ข้างในร้านคำใสนะครับเดี๋ยวพี่หลอยจะมีเสื้อไปทำบุญเดี๋ยวฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลง YouTube ฝาก เอฟ ซี ช่วยกันทำบุญนะครับเดี๋ยวขอลายเซ็นกับพี่จ่าหลอยครับ
ครับ อ่าเราทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยน
ครับ พี่จ่าหลอยอายุรุ่นพี่ผมปีหนึ่งเดี๋ยวสอบได้รุ่นน้องผมสองปี
<laughs> อ่า
โอเคครับ
โอเคได้เซ็นให้นะ
ครับ วางหลังเลยพี่พี่หลอยครับ ก็ผมเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่น้ำตามดแดงวันนี้ผมจะมาฟัง รอรักใต้ต้นกระโดนนะครับ
โอ้โห
ส่วน ส่วนผมเนี่ยรอรักใต้ต้นมะม่วง ปฏิบัติไม่มีต้นกระโดน
เดี๋ยวเซ็นให้สวย
พี่หลอยก็ early แล้วครับแต่ผมเหลืออีก สี่ปี
ๆเดี๋ยวนะครับ
นี่ ไม่ต้องสวยมากหรอกพี่หลอยอ่าเดี๋ยว
อ้าวโอเค
เดี๋ยวไปดูครับว่าสวยไหม ก็เดี๋ยวข้างในครับคำใสนะครับเดี๋ยวคำใส ช่วยกันนะครับทำบุญกับพี่จะลอยกันที่ครับนี่ครับ โอเคครับ